สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ หลังจากที่ไปงานกลับมานะครับมื้อนี้เขาไปบ้านอย่างเกาะ บ้าน
คิงคิง
ดงดอนเต็งนะคะ บ้านดอนเต็ง อำเภอศรีดา จังหวัด นครราชสีมานะจ๊ะ มื้อนี้ทีมงานบ่าวอุบลเด้อค่ะพี่น้องได้แนวกินแรงก็คือ มื้อนี้สิเฮ็ดหนึ่งไก่ค่ะพี่น้องแล้วก็ นี่คืออุปกรณ์วัตถุดิบเนาะค่ะ ตอนนี้กำลัง เตรียมเครื่องนะคะ เตรียมเครื่องเพื่อสิ โคเล่โคเล่ค่ะ โคเล่โคเล่ โคเล่ก็คือการคนให้เข้ากันนะคะ <coughs> โอ้ยตายตาย กำลังเตรียมเครื่องค่ะพี่น้องค่ะ เฮาสิมารีวิวตอนกินอีกเทื่อนึงค่ะ ตอนนี้ก็ <coughs> เตรียมไปก่อน เดี๋ยวขั้นตอน สิ ขั้นตอนการปรุงนะคะ เดี๋ยว ถ่าจักหน่อยค่ะ เบา บัดนี้เป็นกรรมวิธีนะคะ ของการปรุงเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือเครื่องที่เฮาตำไว้นะคะใส่ไปเลย ผมมีสูตรตายตัวด้วยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือเกลือนะคะ เกลือ อย่าใส่หลายเดี๋ยวเค็มค่ะ พี่น้อง ถามหาสร้างเฮ็ด ผู้กินที่ถามหาสร้างอันนี้ผงวิเศษค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะคะ อันนี้ก็ใส่นิดนึงนะคะ ใส่แบบคือหมองหาหมองเปิดไปเนาะบัด ค่ะนี่เด้อค่ะ ใส่นิดหน่อย อันนี้ก็ใส่เพิ่มรสชาตินะคะ โอเคนะคะ ลองดูนะคะ อุ้ยตายตาย นี่ขอเพียดเละเลยเนี่ย พี่น้องอ่ะโคเล่โคเล่ค่ะบัดนี้โคเล่เลยค่ะ สวบสวบสวบ แซ่บมาแซ่บค่ะต้องแซ่บค่ะ อร่อยไม่อร่อย เราก็ดูนะคะ รอดู ว่าใส่อีกจักหน่อยก็ดีพี่น้องเพราะน้ำมันสิออกอยู่ เพราะว่าเขาสิได้ใส่น้ำจักหน่อย ก็เป็นกระไซนะคะ เป็นกระใสนะคะ พอเรา จะทำตำน้ำพริกใส่นะคะ เลอะไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เลอะไปแล้วเรียบร้อย อันนี้คือที่เตรียมไว้นะคะพี่น้องเลือดจังหน่อยเช็ดออกก่อนเช็ดออกก่อน <laughs> เลือดจังหน่อยค่ะ อันนี้ก็คือ เราจะนึ่งนะคะส่วนน้ำลายแตกพี่น้องเลย นึ่งนะคะเราจะนึ่ง บิดบอนอซ้ำคือส้มหน่อยๆจักหน่อย บ่บิดก็ต้องบิดค่ะพี่น้องไก่ตัวหนึ่งค่ะ แต่ว่าเมนูเขามีหลายเมนูเลยค่ะบ่มีซ้ำนี่เลยค่ะ เมนูเรา นี่ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ตำบักฮุงค่ะ แล้วก็นี่นะคะ หนึ่งไก่ อันนี้ก็คือ แมงวันมา ใส่กันเลย ค่ะโอ้หนึ่งใส่กันกับ แถมแซ่บๆเลยเนาะ
บ่เรียกคำเรียกคืนเนี่ยมันก็นี่จับโมมจักบาดนั่น
<laughs> อันนี้ก็คือเสร็จไปในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมารอชิมนะปิดฝาพี่น้องข้างหม้อเรียบร้อยนะคะ พร้อม หม้อเดือดแล้วค่ะพี่น้องฟดบึบๆแล้ว นี่นะคะ นี่ค่ะหน้าตาที่ได้นะคะ รอติดตามต่อไป หนึ่งไก่ค่ะพร้อมกินด้วยค่ะพี่น้องเรียบร้อยนะคะหน้าตา
โอ้หน้าตา บ่แม่นพุ่นหน้าตาอันนี้หนาถ้วยอันนั้นหน้าตา
อาหารวันนี้ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ตำบักฮงค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อทีมงานบ่าวอุบลนะคะมื้อนี้อยู่บ้าน บ่าวเพชรนะคะคือ safe house ของเรา บ่าวเพชรเมืองดอกคูณนะคะนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาบัดใดกะมาพักอยู่เฮียนเพิ่นนี่แหละค่ะ safe house เด้อ